อย่าลืมว่านี่เป็นเกม ของเย็นวันอังคารครับ
ครับ
หลายคนอาจจะทำงานเหมือนกันนะครับ เอาครับเกมเริ่มครับที่สนามทะเลหลวงครับเจ้าถิ่นสุโขทัย FC อยู่ในชุดเก่งเลยครับวันนี้ขยับไปเล่นตำแหน่งทางซ้ายเลยครับสนุกรานเปิดเข้ามาเป้าหมายชื่อบินเน่แล้วโขกลูกนี้ครับโอ้ยังมีบล็อกเสาแรกครับเคลียร์ทิ้งออกมา
โอ้โห
แม่อีรุงตุงนางในกรอบเขตโทษแล้วเปิดเข้ามาลูกนี้เอาแล้วโขกลูกนี้ข้ามคานครับบอลโดนใครครับผู้ตัดสิน
ยังไม่เต็มมุมครับ
ให้เป็นเตะมุมต่อครับของเชียงรายครับเนี่ยครับกล้องจับมาที่บรินเนอร์เอนิเก้ครับ
บรีเนอร์นี่วิ่งเข้ามาจะ เขกเลยนะเนี่ยไปเขกลงทาง จุงเมียงโอฮะ ไม่ได้โดนฟุตบอลโดนบอลแล้วก็ไปโดนทางจุงเมียงโอออกครับแต่มุมต่อเนื่องครับเสียงเชียงรายเนี่ยมีทางบึกบึนของชาชาแล้วก็ทางริโรซิมาครับ
ครับแล้วสุโขทัยมีคนนี้ด้วยครับมาแล้วครับอิฟซันเมโลอิฟซันเมโลเข้าซ้ายแล้วเปิดกึ่งยิงกึ่งผ่านครับสุดท้ายสรานนท์ตะคุบไว้ได้ครับ
ครับ จังหวะอย่างนี้ทำดีมากครับทาง อิฟซันเมโลครับสับ2ทีแล้วแต่งเข้ามาซ้ายเนี่ยแล้วกึ่งยิงกึ่งผ่านเผื่อมีการฉลับกองหลังเนี่ยเผื่อเข้าทางเพื่อนด้วยครับ
นี่แกก็ยิงไปแล้ว6ประตูไม่เบาเหมือนกันนะครับอิฟซันเมโลเนี่ยครับ
ครับ
เอกนิตแล้วไปได้ไหมยังไปได้ครับแกลากต่อไปแล้วจังหวะนี้ชาชาเข้าซ้ายชาชายิงลูกนี้ข้ามคานครับโอ้โหครับไม่ฉลับใครด้วยครับ
จังหวะตะลุยมาจากทางขวาของทางเอกนิษฐ์ปัญญานะฮะแล้วไม่หวงบอลครับ แตะไปให้กับทางชาชาเนี่ยหลอกจังหวะแรกสวยด้วยนะฮะ แล้วกดด้วยซ้ายก้มหน้ายิงตามสูตรทุกอย่างแล้วแต่มันยังบังคับให้เข้ากรอบไม่ได้ครับ
เนี่ยครับแล้วก็เป้าหมายอยู่ที่ตรงนี้ครับบินเนอร์เอนิเก้ครับสันกรานเปิดไปเอ้าแล้วโอ้โหครับลูกนี้โอ้เป็นชาชาครับจังหวะนี้ครับ
แม่ บอกชมเพื่อนเลยฮะเปิดน้ำหนักได้ครับแล้วเขาได้สะบัดแต่ว่ามันไม่เข้ากรอบนะดูครับ หยดไปตรงนี้ฮะแล้วขึ้นโดนยังไงโอ้โหเต็มหัวเลยฮะลูกนี้
อิฟซันบอกให้เพื่อนเติม แล้วเข้ากลางไป จอห์นบัตโจเข้าซ้ายจอห์นบัตโจเข้าซ้ายกดลูกนี้ข้ามคานครับ
กดข้ามคานไปเองครับจังหวัดจอห์นบาโจนี่ลูกถนัดเลยนะครับบอลจากทางกลับขวาตัดเข้ามาในบริเวณหัวกะโหลกแล้วก็กดด้วยซ้ายนี่ลูกเก่งครับนี่ฮะตัวเอาแกไม่อยู่ฮะนี่2คนฝ่ามาเฉยๆ3แล้วครับนี่ฮะ ฝ่ามา3คนแล้วกดกะจะเอาสามเหลี่ยมเสา2เนี่ยนะฮะแต่ว่ามันโดนใต้ลูกมากเกินไปขึ้นอัฒจันทร์ไปครับ
ซอมินตุนเข้ากลางมาเอาแล้วหลอกกับจอห์นบาโจอิฟซันเมโลมาแล้วครับทางขวาอิฟซันเมโลไหลเข้ากลางไปแล้วจอห์นบาโจยิงเรียบร้อยครับสุโขทัยขึ้นนำไปแล้วครับ1-0ครับจากจอห์นบาโจ
สวย นี่เป็นการเข้าทำที่สมบูรณ์แบบมากๆเลยของผู้เล่นต่างชาติของทางสุโขทัยนะฮะเป็นการเล่นกันมา2คนเล่น 1-2 มีการวิ่งข้ามหลอกด้วยนะครับเดี๋ยวเราดูที่ภาพช้าครับ
โอ้โหครับนี่เป็นประตูที่ 9 ในไทยลีกฤดูกาลนี้ด้วยครับขึ้นไปนำดาวซันโวเดี่ยวๆเลยครับ
ครับ นี่ฮะโชว์การประสานงานครับบอลมาถึงอิฟซันเมโลได้ปล่อยลอดขาแล้วก็เป็นทาง จอห์นบาโจเนี่ยวิ่งไปรอในกรอบเขตโทษครับนี่ฮะ บาโจเข้าไปรอแล้วชาร์จเสาสองเข้าไปในหมดสิทธิ์จริงๆครับทางสลานนท์อนุอินครับ
โอ้โหบอกเลยครับมีลุ้นประตูยอดเยี่ยมเลยครับแม่ดูครับข้ามหลอกสุดท้ายแอสซิสต์กลับไปครับ
ครับ
เอาละครับคุณศิลป์ครับคุณนพเดชเมืองงามครับเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกครับครึ่งเวลาแรกมีโอกาสไป2ครั้ง 1-1 นะครับไม่ได้เช่นเดียวกับบิวโรซีมาครับเอาครับเกมเริ่มครับคุณศิลป์นพเดชเมืองงามครับให้สัญญาณ เริ่มการแข่งขันในครึ่งเวลาหลังครับโอ้แฟนบอลนี่ก็เริ่มทยอย มาครับดูความเรียบร้อยในกรอบเขตโทษก่อนครับ ซอมินตุนด้วยนะครับ จอห์นบัตโจเปิดเข้ามาแล้วลูกนี้โอ้โหครับคือคนที่อยู่เสาแรกเนี่ยเป็นทางด้านของณัฐวุฒิเจริญบุตรครับสุดท้ายแม่เป็นลูกเตะมุมต่อครับของสุโขทัยครับ
ลูกนี้เพื่อนยกมาให้เข้าหัวเลยนะฮะดูครับ ย่อแล้วมงไม่โดนนะแหมบอลไปโดนบรินเนอร์ออกครับ ดีไม่แฮนด์บอลนะคุณเจษฎา
ครับ แล้วดูสุโขทัยจะสวนกลับมาแล้วครับทางซ้ายครับทางซ้ายจอห์นบาโจดวลกับบรินเนอร์ลีเก้ตรงกลางมีอิฟซันเมโลพักอกแล้วลูกนี้จะเข้าขวาโอ้แล้วไถเข้าไปแล้วเปิดมาโอ้ไม่มีใครครับสุดท้ายบรินเนอร์ต้องเคลียร์ออกหลังไปครับ
โอ้ลูกนี้เหมือนจังหวะจะมี จอห์นบาโจนี่ฮะเป้าหมายอยู่ที่ทางอิฟซันเมโลครับอิฟซันเมโลแดกอกออกขวาแล้วมีทางศิลาสิงห์บันมาแย่งไปเฉยเลยครับ ทำให้สุดท้ายแล้วจังหวะนี้ไม่ได้ชาร์จประตูครับแต่ยังได้เป็นบอล corner ครับ เพิ่ม speed ในเกมรุกในจังหวะสุดท้ายครับ
ครับ มาอีกแล้วครับพิธิวัฒน์กัปตันทีมเปิดเข้ามาโอ้โหบิวครับแม่เหนียวเอี้ยวตัวยิงครับแต่ว่าบอลออกหลังไป
โอ้โห เอียงตัววอลเล่มาแต่ไกลเลยนะครับทางบิโรซิมาครับ บอลมาจากทางซ้ายนี่ครับขึ้นมาแล้วเปิดเข้ามาตรงจุดโทษเอียงแล้วแต่ว่าขาหลักมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ คือแกนลำตัวเนี่ยมันผิดธรรมชาติไปแล้วครับทำให้การ control ฟุตบอลเนี่ยมันยากครับ
ครับไม่แน่ใจว่ามาโน่โพกิ้งได้ดูฟอร์มเกมนี้หรือเปล่าแต่ว่าขึ้นมาเชียงรายแล้วดูครับเจ้านี้บิวโรซิมาโอ้โหครับแม่พยายามจะเล่นงานเนี่ยครับทางด้านของพีรพงศ์
เนี่ยไปชิปไปเสาสองแต่บอลมันอยู่ที่เสาแรกเนี่ยครับ พีรพงศ์ก็เช็ค กับเสาประตูก็พอครับ
จอห์นบัตโจทางซ้ายครับดวลกับชินภัทรลีออโอ้แล้วลากหนีชินภัทรแล้วไหลมาจังหวะนี้เอาครับไม่ล้ำอิฟซันเมโลเข้าซ้ายแล้วยิงลูกนี้ติดเซฟครับโอ้โหครับไม่ได้ครับสรานนท์ยังเซฟได้ครับ
คือ แต่ก็ยังได้เป็นเตะมุมนะดูว่าจอห์นมาโจ้แตะลูกนี้ง่ายเหลือเกินครับผ่านไปหนึ่งแล้วแตะ cut back มาเนี่ยแตะตัดหลังมาเนี่ย1 2 3แล้วอีกสุดท้ายเนี่ยสรานนท์ปิดมุมมิดมากครับ
แม่เอากลางไปอัครวินสวัสดีทางซ้ายโล่งเลยครับมาแล้วครับสนุกรานเปิดจังหวะนี้แล้วหลุดเข้าซ้ายลูกนี้ยิงข้ามคานครับโอ้โหโอกาสเน่งๆเลยครับของสิงห์เชียงรายครับ
โอ้โห จะกว่านี้ไม่มีแล้วครับโดดสะดุ้งกระโดดเหมือนกันนะฮะ ดูครับวิ่งตัดในเข้ามาเป็น โอ้โห
โอ้เนี่ยครับเป็นโชติพัฒน์
จุลิพัฒน์พุ่มแก้วครับ ล้มตัวยิงไม่เนี่ยฮะบังคับบอลไม่ได้ครับบอลข้ามคานครับ
โอ้โหเนี่ยครับ โชติพัฒน์พุ่มแก้วโชติพัฒน์ในกรอบเขตโทษเปิดเข้ามาแล้วเก็บบอลได้ทางซ้ายครับมีสนุกรานกดลูกนี้โอ้โหชนคานครับแม่เชียงรายไม่ได้ครับสนุกรานกดไปชนคานครับแล้วสุโขทัยไม่สนใจเปิดมาแล้วมั่นกับจอห์นบาโจ้ด้วย
โอ้โห นี่ดูครับจังหวะนี้มองเพื่อนไม่มีใครกดเองดีกว่าครับแล้วมันไม่นิดเดียวครับ
แล้วดูครับผู้ตัดสินแล้วเจ็บคว่ำไปทั้งคู่แล้วแต่เกมเดินต่อมาแล้วครับจอห์นบาโจ้จะหยอดลูกนี้ครับอิฟซันเมโลแล้วแต่ผ่านลูกนี้อิฟซันเมโลในกรอบเขตโทษยิง
เรียบร้อย
2-0 ไปแล้วครับโอ้โหครับสุโขทัยนำห่าง2-0ครับ
แล้วเหมือนลูกนี้ประตูนี้แลกมาด้วยอาการกล้ามเนื้อกระตุกครับอิฟซันเมโลครับ นี่ฮะบาโจ้ตักมาตรงนี้อิฟซันเมโล speed ไปเต็มที่เลยนะครับ ผ่านทางสลานนท์มาแล้วแปด้วยขวาเข้าประตูไปแต่เหมือนมันต้องแลกด้วยอาการบาดเจ็บครับเพราะ speed มาเต็มที่เลยนะแล้วมันกระตุกหรือภาษานักฟุตบอลเรียกว่าปึ๊ดครับคุณเจษฎาครับ
คือบอลแรกของอิฟซันเมโลทำได้ดีครับ
ครับ
คือเอาชนะทางบรินเนอร์มาก่อนนะครับแล้วพอแตะนิดเดียวก็หลุดสรานนท์เลยครับโอ้โหครับแล้วเปิดเข้ามาอัครวินป้ามาที่บิลครับแล้วบรินเนอร์ก็ขึ้นมาแล้วครับบรินเนอร์ออกมาทางขวาสมคิดชำนาญศิลป์เปิดกลับไปโอ้แล้วผ่านหน้าประตูอีกทีหนึ่งแล้วบิลลูกนี้โอ้โห
ครับ ครับ โอ้โห
ครับ แม่บอลจากอัครวินครับแต่ว่ามันจวนตัวไปหน่อยครับแม่สุดท้ายเข้ามือพีรพงษ์เรือนนินเลยครับ
บิวบอกไองงเหมือนกันครับบอลเดี๋ยวมาทางขวาทีมาทางซ้ายทีบิวบอกบิวไม่เข้าใจครับแต่บอลมาถึงแล้วตรงนี้ต้องแปไปก่อนครับเข้าไม่เข้าไม่รู้
เครื่องชั้นดีเลยครับ
แล้วจบเกมแล้วครับที่ทะเลหลวงครับวันนี้เป็นเจ้าบ้านครับสุโขทัยนะครับเปิดบ้านเอาชนะสิงห์เชียงรายไป2-0ครับ